สวัสดีครับ ผมข้าวนะครับ วันนี้มาสุ่มกาชา Seven Knights กัน จริงๆก็เล่นไปเยอะแล้วตั้งแต่เปิดเกมมา คราวก่อนก็เปิดการันตีแทโอไป
ยินดีต้อนรับจ้า
วันนี้ก็เลยจะมาแก้มือ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง
อ่อนหัดเสียจริง
ก็มีนี่เลย แทโอการันตี200โล ราเชลกับเอสที่
สูงสัก
อยากลองดีก็เข้ามา
แจกมา แล้วก็สุ่มแทโอ100โลแรกก็ได้ไซอินมา
ภารกิจ เสร็จสิ้น
เติมไป35บาทได้รีน่า
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว มีเป้าหมายแล้วหรือยังคะ
อีวานก็ได้บ่อยมากก็เลย
ออกไปประจนภัยกันไหม
ขึ้นไป C5 ละ
ใครหน้าไหนก็หนีข้าไม่พ้น
ตอนนี้ใช้พวก sniper แทนอยู่
เริ่มออกล่า
ยังหาเอสปาดาไม่แน่ใจว่าวันนี้จะสุ่มได้หรือเปล่า แล้วมีพวกคารอนกับแบล็กโรสเอา
เจตจำนงของ
ฝังในหัวใจเธอ
ไปตีบอสวัว
ปัง
ก็น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะลองสัก
สวัสดี
100โลก่อน ถ้าเกิดว่าออกแท้โอก่อน100ก็ อาจจะลองแบ่งไปสุ่มตู้ข้างบนดู ตอนนี้เลือกไว้เป็นบิสกิตกับยอนฮีนะ แล้วก็อันล่างเป็นเอสปาดา ปาริสตาแล้วก็ชื่ออะไรอะจำชื่อไม่ได้ เดซี่เอ งั้นก็ไปเลยแล้วกัน 10,500 อาจจะเก็บไว้สัก500เอาไปซื้อพวกกล่องกุญแจ มา
ขอให้โชคดีนะ
สาธุ ขอให้โชคดีนะ คราวก่อนก็200โลไงเลยแบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าดวงจะเป็นยังไง เอาท้องมา มาดูสว่างอะคิดไปเองแล้ว1ตัว2ดิ เป็น ตัวมันป่าปะ ชื่ออะไรอะ โฮกิน เปิดมาก็เกลือเลย โอเคครับไปต่อกันที่โรที่20เปิดไปก่อนแล้วเท่าไหร่เนี่ยมันจะ10โรมั้ง ไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
จะดีวันนี้หรือว่าจะดีวันหน้าเดี๋ยวรู้เลย ถ้าตอนนี้เกลือก็เก็บอีกยาวอ่ะ จริงๆก็อยากได้แทโอ C2 นะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า มาเฮ้ย มันดูสว่างแบบนั้นแหละ จริงๆก็ดำมืด2ตัวเอาขวาร้ายซ้ายดี ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะ
เธอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
ซิลเวีย แช่งกันซะละจะล่วงลับซะละ
ร้อนกำลังดีเลยนะ
ลาเนีย ต่อที่โรที่30ของวันไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ถ้าไม่ดีนี่หาอะไรเคลี้ยงโคลอี้ได้ไหมเนี่ย ขอแค่ไม่ฟ้าก็พอ นั่นแหละ ก็มาแกล้งให้มันดูสว่างอะ ที่ไหนได้ก็เกลือป่ารายสายดี วันนี้ใครอะเจนเหรอ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน ก็ซวยไปนะ
ส่วนคนนี้ เฮเลเนียปะ
ไปซ้อมมาใหม่นะ เจ้าหนูน้อย
อ้าวเจ้าหนูน้อยเดี๋ยวย่อยทิ้งเลย โลลิ ต้าดียังไงมาเรียกเราเป็นหนูน้อย กดยกเลิกสักหน่อยแล้วกันเหมือน LINE Rangers 13 รอบไป4 13เลขนำโชคไป14ก็กดเลย
ขอให้ฝันเป็นจริง
จะฝันเป็นจริงแล้วฝันกลางวันเดี๋ยวรู้ น่าจะได้เป็นนอน กลางวันแล้วตอนนี้ สีแดงมา ไม่ฟ้าก็พอตอนนี้ ดูสว่างเฉยเฮ้ยการันตีเหรอใช่ปะ ไม่ใช่ละ วันนี้ชื่อ อะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะในคลัง
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
อ้าวไม่ใช่นี่ใครอะวิกตอเรีย อ๋อใช่ใช่มีแล้ว ลูลี่ ไปเลยไกลๆเลยไปได้แล้วเนี่ย ออกมาทำไมอะ สรุปก็100 โล ควรจะได้แทโอ แล้วก็ได้ลูลี่แทน อยู่ไหนนะ ไม่เห็นเลยอ๋อนี่ไง มาทำไมเนี่ยคราวก่อนก็ได้เซอิน งั้นก็ เราเหลือแค่6 รอบเหรอ งั้นเดี๋ยวแบ่งอันนี้สัก อันเนี้ย5 ครั้งอ่ะจะมี100ใช่ไหม ถ้าเราสุ่มอันนี้แล้วได้พวกบิสกิตหรือว่ายอนฮีมาก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวลองอันนี้5 รอบ เปิดว่าไทโอดี ไทโอมีเวลาอีก7 วันนะอาจจะได้อยู่นะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
งั้นเดี๋ยวแค่ครั้งเดียวแล้วกัน จะว่าไปช่วงนี้อาจจะดวงไม่ค่อยดีแหละ อาจจะใช้ดวงไปกับเกมอสูเรนหมดละ ไม่ฟ้าใช่ปะ โอเค ไม่มีออกก่อนการันตีเลยเหรอ ลีโอ ใครอะ
กล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ
เฟิงเยี่ยนเหมือนผู้หญิงเลยมองนั้น ดูพี่ปะเนี่ย
ข้าคนนี้คือจูพีไงล่ะคะ
จูพี น้องจูพี ไป ขอให้ได้เป็น บิสกิตกับ ยอนฮีแล้วกัน ไปเลย
ขอให้ฝันเป็นจริง
ก็ขอให้จริงอย่างนั้น ไม่รู้ว่าใคร จะดวงแย่กว่านี้หรือเปล่านะ รู้สึกว่าตัวเองดวงแย่มาก เริ่มมาก็ไม่ได้ reroll ด้วย แบบไหนก็แบบนั้นเลย กว่าจะได้แทโอนี่ก็ วิกตอเรียป่ะ
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
เฮ้ย บาริสต้า
ฉันนี่แหละยมทูตตัวจริง
โอเค อย่างก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะ ถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวใน list ตัวไหนดีอะ จริงๆรีน่าก็น่ามีนะ อันนี้ช็อตใช่ปะ โอเค งั้นก็เอาตัวนี้มาแล้วกัน อีกเท่าไหร่อ่ะ อ้าว อ๋อ มันออกไปครบแล้ว มันก็เลย reset เลย ได้ตามที่ต้องการแล้ว เอาไงดีอ่ะ คือถ้าเราสุ่มต่อเราอาจจะได้ยอนฮีกับ บิสกิต งั้นตู้แทโอสัก2รอบแล้วกัน แล้วก็ไปข้างบนสัก3มาดูกัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
หรือไม่ก็อาจจะบน2ล่าง3ดูความเป็นไปได้ก่อน โอ้ไม่มีควันดำ โอกินอะไรอีกปะเนี่ย จริงด้วย วันนี้เหรอ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้อะ
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
ลูซี่ แทโอจะไม่มาจริงเหรอ
ขอให้โชคดีนะ
คิดว่ายังไงก็น่าจะต้องให้ถึง200โลก่อนหมดอีเวนต์แหละ ปิ้ง ไม่มีแวว แล้วก็หลุดเรทกันกระจุยกระจายคาริน
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
ไปซะ เดี๋ยวได้เจ็บแน่ทุบหัวให้ เลยเท่าไหร่อ่ะ33ครั้งเหรอ เอาตู้นี้สัก30แล้วกัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
แล้วเดี๋ยวตู้แทโอค่อยมาสุ่มที่หลัง ขอเธอ บิสกิตแล้วว่ายอนทีก็ได้ ถ้าจะหลุดมาขอเป็นผู้ว่า ชื่ออะไรนะเมลคลี เมลคลีหรือว่าน้องริน ควันดำปึ๊บ อีวาน
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
ไว้คราวหน้ามาเกลือใหม่นะ เจนเหรอ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน ก็ซวยไปนะ
สวย สวยจริงๆ ตู้นี้ก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องสุ่มหาตัวมาเล่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มันจะดีวันนี้หรือเปล่าโคลอี้ จริงๆตอนเล่นภาคหนึ่งผมก็เล่นโคลอี้อยู่นะ เป็นคุณเมดแมวใช่ป่ะอะไรพ่อบ้านเหรอ โอกิน อีกแล้ว ลีโอไป เอล ยูอิ
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
ไม่สนุกเลยตอนเนี้ย เก็บมาตั้งนาน เหลือแค่ 1,000 ละ ไหนๆแล้วก็ตู้ แทโอก็ได้แล้วเดี๋ยวตู้ธรรมดาค่อยสุ่มที่หลัง เอาให้ครบ200ไปก่อน ส่วนกล้าหาญนี่ก็ไม่ได้เอาอะไม่ค่อยชอบอะไร มีโฮก็ได้มาแล้วจากการแลกแต้ม 15,000 1,000 สุดท้ายแล้วนะ แทโอมาสัก2ตัวสิ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ถ้าเกิดว่าสุ่มได้อาจจะพออวยพรคนดูได้อยู่ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน อ๋อก็ยังดีไม่ฝาดสักอันเลยวันนี้ ดีมากดีมาก นึบ
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
แคตตี้ จบแล้ววันนี้ 10,000 กับเกลือ เน้นๆเลยอะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี
อ่อนหัดเสียจริง
อ๋อเลย เนี่ยลูลี่มาแล้วก็มาซ้ำ
มีเป้าหมายแล้วหรือยังคะ
ดูเสียง ตอนนี้คือไม่ชอบขี้หน้า เสียงจะดีไม่ดีก็ไม่ชอบหมดอะ
มีเป้าหมายแล้วหรือยังคะ
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
ส่วนข้างหลังก็ พวก2ดาวละเหมือนว่ามันจะส่งมาในคลังใช่ไหม บาริสต้า เดี๋ยวเอา1ดาว2ดาวเข้าไปแล้วกัน ยัดเข้าไปก่อน บาริสต้าจำไม่ได้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร
รู้สึกถึงพลังของยมทูตไหม
บาริสต้าใช้กับอารีนาเหรอ ทำไมคุณว่ามันใช้ประโยชน์ได้ ทะลวง2ครั้ง3คนเหรอ ลางตาแล้วก็ตีขนาบ ความเสียหาย1ครั้ง เก็บไว้ก่อนแล้วกันยังไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้หรือเปล่า แต่ดาตัวที่ออกน่าจะเป็นอะไรนะเอสปาดาแทน น่าจะดีกว่า หลังจากสุ่มกาชาเสร็จประมาณสัก20นาทีมั้ง ไปเคลียร์แบบ 11-30 จบ ก็เลยได้จาก quest มาอีก10ใบ ลองสุ่มมาเห็นมีแสงดำๆอันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรอะ เดี๋ยวลองเปิดพร้อมกันแล้วกันนะ ตอนนี้คือเสียงเกมก็ไม่ได้เปิดด้วย ตอนฟาร์มไม่ได้เปิดอะไรเลย เอาเปิดตัวธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ เสร็จแล้วก็แง้มๆอันนี้เป็น เจนปะ ลาเนีย บิสกิตไม่ก็จอนฮีนะ แต่ถ้าหลุด rate มาขอให้เป็น เป็นอะไรเป็นแทโอ เป็นตัวอะไรชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้ละ เมลคลีแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า โอ้มาแล้วยอนฮีของเรา skin เสียดายไม่ได้เปิดเสียงไว้ สมัยก่อนที่เล่นซีซั่น1อ่ะ มันจะมี skill นี้เอาไว้ชี้หน้าใช่ป่ะแล้วก็ปล่อยเป็น ลำแสงไปอ่ะ เพื่อนผมเรียกว่าชี้หน้าด่าพ่ออ่ะ จำได้เลย ตอนนี้ก็มีตัวมาช่วยฟาร์มแล้ว ถือว่าปลอบใจหน่อยแล้วกันนะ เพราะเมื่อกี้คือเกลือสุดๆเลย ถ้างั้นผมสุ่มได้ละ ขออวยพรต่อแล้วกันนะ ก็ใครดูคลิปก็ ขอให้ได้เหมือนกันนะ ขอให้โชคดี ให้ได้ตัวที่ทุกคนต้องการแล้วกัน งั้นก็ไปแล้วครับ ไปนั่งฟาร์มต่อละ